สวัสดีครับวันนี้อยู่ช่อง TTCH นะครับแล้ววันนี้ผมก็จะมาอัดเกม Mall Tycoon เป็น EP ที่ 6 แล้วครับ ก็ตอนนี้ก็ผมหวังว่า EP นี้จะเป็น EP สุดท้ายเลยนะครับผมนะเพราะว่า ผมหลังกล้องผมได้สร้างไปถึงชั้น 11 แล้วนะ ก็หวังว่า part นี้ผมจะสร้างให้ครบ 12 ชั้นเลยมา เรามาต่อกันเลยแล้วผมก็ได้เปลี่ยนสีห้างให้เป็นสีขาวหมดเลยมันก็จะดูสวยงามขึ้นนะครับผมนะ มันนี้เลยไป ไม่เสียเวลาเราขึ้นไปสร้างกันเลยดีกว่า เดี๋ยวโอเค ถ้าเสียงเพลงดังไปหน่อยก็ขออภัยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้ ต่อนะเพราะว่าผมใช้เพลงของประกอบของคลิปนี้ของเกมนี้เลย เขาบอกว่า เรามาสร้างเลย ผมก็ได้ฟาร์มเงินถึง 47,000 ล้าน เราไม่เรียกไงอ่ะ 47,000 ล้าน นี่ P5 P5 ด้วย P5 ขายแล้วนี่อยากได้จังอันนี้อะไร Xbox เหรอน่าจะ Xbox อันนี้ โอเคเสร็จแล้วตรงนี้ ไว้ก็มาเลือกร้านใหม่ตรงนี้ ต้องการ clothing งั้นเอา cap store มา ไม่ค่อยมีเลยร้าน cap ร้านหมวกอ่ะนี่มาฟึบ แล้วก็ซื้อเช็คเอาท์เสร็จแล้ว เรามาปลดล็อกตรงนี้กันเลยโอ้โหให้ซื้อรัว นี่มันที่ไหนไม่นี่ห้องประชุมเหรอเนี่ย เมื่อกี้เห็นแบบ ห้องประชุมเหรอ อะไรผมไม่รู้เหมือนกันนะ ผมเคยไปห้างคนอื่นแล้วผมก็จะ เวลาไปห้างคนอื่นผมจะไม่หันมาดูนะว่านี่มันมีอะไร เคยหันไปดูแค่ชั้นเดียวชั้นก็คือชั้นที่มันมีรถอ่ะ อันนี้ห้องทำงานเหรอ น่าจะห้องทำงานหรือเปล่า ทุกคนก็ช่วยกันคิดก็ได้ถ้า ผมพูดผิดอะไรก็ขออภัยนะครับผม มันอาจจะไม่ใช่ออฟฟิศทำงานก็ได้อาจจะเป็นอย่างอื่น เสร็จแล้วมันคืออะไรอ่ะ ห้องประชุมเหรอ ไม่รู้เหมือนกัน แต่ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวเราไปชั้นต่อไปกันเลย มา หมดละเหลือ45 ล้าน มีคน NASA has made โอ้โห นึกถึง NASA เหรอ NASA has made and announced that everything the สงสัยว่า ทะลุมานอกอวกาศแล้วมันถึงหมายนี้ไปถึง NASA เรามาเลือกร้านใหม่เลยเพื่อให้เงินมันเพิ่มได้เร็วขึ้น มา More clothing งั้นเอาเรา the store มา ผมเสียวว่าเงินจะหมดเพราะผมฟาร์มเงินมาตั้งนานอ่ะ มาปึ๊บ my area โอเค เพราะว่าชั้นนี้เป็นชั้นสุดท้ายเขาก็เลยเอากั้นตรงนี้เรียบร้อย มาปึ๊บ ปึ๊บ โอเค มาตรงนี้หมดละ เลือกร้านใหม่ Beauty Epic อันเนี้ย โอ้โห Epic ก็เลือกเลย ได้เงินทุกอย่าง แม้แต่เก้าอี้ แม้แต่ชั้นก็ได้เงิน โอเค เสร็จละ ได้เงิน10 ล้านต่อวินาที yes yes 10 ล้านต่อวินาที โอ้ดีในงานนี้รวยแน่ มา รู้สึกตอนนี้บ้านผมเริ่มจะรวยขึ้นเรื่อยๆ ซื้อน้ำพุ ซื้อ จะพอไหมน่ะ เออ อันนี้45,000 ล้าน นึกว่า45 ล้าน โอเค ไม่เป็นไร น่าจะพออยู่มั้ง เฮ้ย มี rare กับ epic อะ Clothing or General Dress อันนี้ อันนี้ยังไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่ร้านเนี่ย ร้าน dress มีร้านเดียว นี่ มา แล้วก็ซื้อรองเท้า มา ก็ อ่ะ ต่อไปมาเลือกร้านตรงนี้ ฝึบ เอสโตโอ้โห ข้างๆกันเลย ฟึบ มา ฟึบ ฟึบ เสร็จแล้วเหรอ โอเค เสร็จแล้ว รู้สึกว่าลูกค้าจะไม่มีความสุขงั้นเราก็ต้องซื้อตามที่ Candy Store More Food นะ งั้นเอานี้เลย ฟึบ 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 โอ้โห อ่ะ ร้านนี้เสร็จแล้ว ต่อไปก็ Shoes New Store รู้สึกเดี๋ยวนี้เห็นแต่ rare เยอะมาก Build More Electric All General อยากได้นะ เอาเลยแล้วกัน เออ เพิ่มอยู่นะ โอ้โห เสียทีละ100 ล้าน โอเค เสร็จแล้ว ชั้น12เสร็จเรียบร้อย มาซื้อพื้น โอเค เสร็จแล้ว งั้นเราก็มาซื้อเซตเอช นี่อะไรอ่ะ สระว่ายน้ำ Oh my god มันจะเกินแล้วนะ ห้างผมมีทั้งโรงแรม มีทั้งโบว์ลิ่ง มีทั้งอะไรครบหมดทุกอย่างอะนะ พิพิธภัณฑ์ก็มีอะนะ มันจะเกินแล้วนะ โอ้โห แต่ก็ดีแหละ เงิน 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 โอเค พอ เสร็จแล้ว ต่อไปก็ซื้อบันได บันไดอยู่ตรงไหน โอ้ นี่ เราขึ้นไปชั้นดาดฟ้าแล้ว นี้ rebirth ใช้10 พันล้าน เออ มันก็ rebirth ได้แล้วมา Roblox Mall has been realized in our country โอ้ย ขี้เกียจอ่านแปลไม่ออก นั่นหมายความว่า เอ้ย เดี๋ยว กับชั้น12ว่ะ มา เดี๋ยวเราจะกระโดดลงไปข้างล่าง ฟืบ อี ฟึบมาแล้วก็ชั้น 12 เราเลือกเป็นสีขาว apply โอเค ทีนี้มันก็จะดูไม่ขัดตาแล้วก็ นี่เสร็จแล้วสำหรับห้าง 12 ชั้นของผมที่ดำเนินการมาถึง part 6 ถือว่า มันก็ไม่ได้นานเลยมากนะ ก็ขอจบคลิปเพียงนี้ครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอจบคลิปเพียงนี้ครับ บ๊ายบาย